โดนหมากัดจนต้องเย็บแผลจะมีวิธีการดูแลแผลยังไงไปดูกัน ก็เจอเคสแผลหมากัดมานะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลแผลที่ถูกต้องนะคะ ข้อแรกนะคะ ห้ามแกะแผลหรือว่าเปิดผ้าพันแผลเองค่ะ คือถ้าไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ห้ามเปิดแผลเองนะคะ เพราะจะทำให้ติดเชื้อได้ สองนะคะ วิธีการล้างแผลให้ใช้น้ำเกลือนะคะ ถูเบาๆบริเวณแผล ห้ามใช้แอลกอฮอล์หรือว่าไฮโดรเจนนะคะ เพราะจะทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นระคายเคืองได้ ข้อสามนะคะ ต้องกินยาฆ่าเชื้อให้ครบค่ะ ห้ามหยุดเอง เพราะถ้าหยุดเองจะทำให้เชื้อนั้นดื้อยาและเกิดการอักเสบที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น ข้อสี่นะคะ ให้สังเกตอาการตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอาการบวมแดงมากขึ้น มีหนองไหลออกมาจากแผลนะคะ หรือว่ามีไข้นะคะ ให้รีบมาพบแพทย์นะคะ เป็นสัญญาณของอาการติดเชื้อค่ะ ข้อห้านะคะ ให้อ่ารับประทานอาหารที่ช่วยให้แผลหายเร็วค่ะ อย่างเช่น การทานโปรตีนนะคะ ซึ่งได้จากเนื้อนมไข่ แล้วก็วิตามินซีนะคะ จากผลไม้สดค่ะ การที่เราดูแลแผลดีนะคะ จะทำให้แผลหายไว แล้วก็ยังทำให้ไม่เป็นแผลเป็นด้วยค่ะ อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอันเนิร์สมาตอบค่ะ